ต่อไป เพชรเออตัว อะไรนะ
ปังปอน
ฮะ
ปังปอน
อ่าโซดาช่วยไงลูก
อ๋อช่วยเหรอครับ
อ่า
ผมคิดว่ามันคงช่วยไม่ทันแล้วแหละ
ผมช่วยไม่ทันแล้วปล่อยทิ้งเลย
มันเหลือ <laughs> ปล่อย
ปล่อยให้รถไฟทับเด็กเลยอืม
ผมคิดว่าคงจะช่วยอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าคุณยายคนนี้เลี้ยงเด็กแบบโดยที่ไม่ระวังและไม่มีสติครับเลี้ยงเด็กแบบวัดดวงแล้วก็ไม่สนใจเด็กว่าเด็กจะไปนั่งอยู่ตรงไหนไม่คิดว่ารถไฟจะมาตอนไหนอุบัติเหตุจะมาถึงเราเมื่อไหร่ครับ
สุดยอดทีนี้ สุดท้าย
ครับผม
อ่าสุดท้าย
ผมก็คิดว่าเขามันคงจะไม่รอดแล้วผมเลยวิ่งไปเตะเลยฮะ
ฮะ
วิ่งไปเตะเด็ก
วิ่งไปเตะเลยเหรอ
ให้เขาแบบว่าพ้นๆไปเถอะ
เฮ้ย
ไม่รอดหรอก
เผื่อเด็กเตะปุ๊บคอหักงั้นทำไงอ่ะ
อย่า
ฮะ
วิ่งเข้าไปหยิบเด็กออกแล้วเราโดนชนเลย
อ๋อ
อ๋อรู้แล้วหยิบเด็กโยนแล้วก็กระโดดไป
อ๋อมอง
หยิบเด็กออกแล้วเราก็โดนชนแทน
พูดเหมือนลูกฟุตบอลเลยเห็นเด็กนั่งอยู่ วิ่งเตะเลย โอ้
อยากเห็นว่าตายไหม
อ่ะ อ่ะลุ้นลุ้นลุ้น
เฮ้ย
มาแล้วเอ้ย ทำยังไงยายตกใจฉันจะทำไง อยากวิ่งไปรถก็มาแล้วทำไง โอ้ ที โอ้รอดไหม รอด รอดรอดไหม เด็ก เด็กรอดไหม เออ รอดตาย ถือว่าคุณคุณยายมีสติไหม รอดทั้งสองใช่ไหม ถ้าถ้าเป็นเราเราคิดทันไหม
แรงอย่างเยอะ
บ้อง เออ
ขอดูอีก
บ้อง
ขอดูใหม่ดูแบบแบบไม่ต้องหยุดเลยเมื่อกี้มันหยุดตอนที่เด็กกระเด็นไปอ่ะ
อ่าดูให้ให้ดูใหม่
ให้ดูจบเลยไม่หยุดเลยอ่ะ
คุณยายก็มีความสุขเห็นเห็นหลานตัวเองนั่งเล่น
แตน
อ้าวตกใจ เห็นรถไฟมาอ้าวชิหายแล้วลูกฉัน ทำไงทำไง อ่าพอแล้ว คนที่มีสติเป็นยังไงลูก คนแบบไหนที่เขาเรียกว่ามีสติ เราควรมีสติเวลา ทำอะไร ทำอะไรบ้าง ฮะนี่นี่ไม่มีสติถ้าเรามีสติเราก็จะ
สมาธิ
นั่งนั่งสมาธิ เราต้องมี ใช้สติไหม
ใช้มาก
ใช้ใช้มากเลยใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกว่า วันหนึ่งอ่ะคนเราคิดเรื่องเป็นเรื่องนะเยอะมาก เพราะฉะนั้นเออคิดคิดเยอะแต่ถามว่าเราจำความคิดเราได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไปเที่ยวห้างไปทำนั่นทำนี่ใช่ไหม แต่ถ้าเรามีสติดึงกลับมาปุ๊บเราก็จะรู้สติเราควรมีตอนไหน
เราต้องพกพาไปด้วยทุกที่ครับเพราะว่าที่ไหนที่เราไม่มีสติเราก็จะลืมตัวเผื่อทำนู่นเผื่อทำนี่ในสิ่งที่ไม่ดีครับ
อ่า สุดยอดอ่ะตุ้ยนุ้ย
เออทุกที่เลยครับ
ทุก
ทุกที่ทุกเวลาครับ
สาธุให้ให้เบาวิวหน่อยสาธุหนึ่งครั้ง นี่สำคัญ
ตอนอ่านหนังสือแล้วก็เขียนหนังสือครับ
เช่นทำอะไร
ก็ถ้าสมมติว่าเรากิจกรรมมาเป็นประโยชน์แล้วเราน้ำถ้าเราไม่มีสติเราก็ฉี่
เออเออใช่ใช่ไหมบางคนเราไปรดน้ำใช่ไหมถ้าเรา เราเขาให้มาทำอะไร
เออ
เมื่อไปเล่นเล่นน้ำอย่างนี้ใช่ไหมเออเขาว่าคนขาดส
ติ
อ้าว ตอบอีกให้ให้โอกาสสอง
รถครับ
โอ้เวลาขับรถ
ควรจะมีสติทุกเวลาครับเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าอุบัติเหตุจะเกิดตอนไหนและยมบาลจะพลิกกระดาษเราตอนไหนก็ได้ครับ
มีสติตอนไหน
สติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
มีสติ
ทั้งวันทั้งคืนตลอดเลย
เออ
สติมาปัญญาเกิดสติเกิดจะเกิดปัญหา สติมา ปัญญากัด
สติถูก
ฟัดจะกัดกับหมา
เอาวันนี้ เราเรียนธรรมหัวข้อธรรมชื่อว่าอะไรตอบพร้อมกันธรรมชื่อว่าอะไรวันนี้เราเรียนธรรมะชื่อว่า ฮะหัวข้อธรรมก็คือ
สติกับสัมปชัญญะ
มีอะไร
อุปการะมากสองข้อ
หนึ่งอะไร
หนึ่งสติ
แปลว่า
ระลึกได้ได้ครับสัมปชัญญะความรู้ตัว
อ่า เอาสาธุพร้อมกันหนึ่งครั้ง
เมื่อกี้ก็เรียนเรื่องธรรมมีอุปการะ มีอยู่สองประการหนึ่งคือสติความรู้เอ้ยความระลึกได้ และสองสัมปชัญญะความรู้ตัวก็หมายถึงว่าให้เน ให้เณรใช้สติเวลา ให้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 ทุกคนใช้ใช้สติทุกครั้งที่จะทำอะไร ก่อนทำก่อนคิดก่อนพูด แล้วก็รู้ตัวก่อนที่จะคิดก่อนที่จะพูดแล้วก็ก่อนที่จะทำ
จากนั้นก็ถึงเวลาที่สามเณรน้อยจะได้ศึกษาเรียนรู้และร่วมกันถอดรหัสประวัติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเรียนรู้ในการมองทุกอย่างให้เป็นธรรมะ มองสิ่งที่ใกล้ตัวให้มีคุณค่ารวมถึงการมองอย่างลึกซึ้งและแยบยล
วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านะครับก่อนที่จะเสด็จอุบัติมายังโลกมนุษย์พระองค์ไปอยู่สวรรค์ชั้นอะไรโลก
ดูสิ
ชั้นอะไร
ดูสิ
เออจำไว้ให้ดีนะถ้าก็ถามว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นะจำไว้ คนที่จะลงมาจุติ ก็คือคนที่จะต้องมาเป็น พระพุทธเจ้าองค์ต่อๆไปอ่าต้องอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตเท่านั้นนะครับเรารู้เปล่าว่าพระพุทธเจ้าของเรา
มหาบุรุษ
ประสูติตรงกับวันอะไรวันอะไรลูกตุยนุ้ยวันอะไรลูกประสูติตรงกับวันอะไร วันอะไร อ่าคิดนานเดี๋ยวพระอาจารย์ทิ้งเบอร์โทรให้คิดออกแล้วโทรมาบอกนะ
อาจารย์อะไร
อ้าว
นึกออกแล้วอาจารย์
วันอะไร
ขอเบอร์ครับ
อืมพระองค์นั้นลงมาจุติในพระครรภ์ตรงกับวันพฤหัสขึ้นสิบห้าค่ำเดือน แปดพระองค์อยู่ในท้องของพระมารดาสิบเดือน หลังจากนั้นครับพอครบสิบเดือนปุ๊บพระมารดาของพระองค์พระนางสิริมหามายาวันนั้น พระนางไปเที่ยวที่ไหน ลุมพินีวัน อ่าพอพระนางไปครับ ปรากฏว่าพอไปถึงครึ่งทางเกิดเป็นอะไร
คลอดลูกของมาต้นไม้
ปวดท้อง
ต้นไม้ก็เอ็นลงมา
อืม พระองค์เดินไปใต้ต้นอะไร
สาระ
ต้นไม้อะไร
ต้นสาระ
ต้นไม้อะไร พระองค์ประสูติใต้ต้นไม้สา สาระ
กิ่งไม้โอน
เออแปลกไหม อันที่จริงนี่เอ๊ะทำไมพระองค์ถึงมาประสูติที่ป่าใช่ป่ะ ถ้าเราตามความคิดเอ๊ะ ทำไมพระพุทธเจ้าเป็นถึงทำไมไม่ประสูติในเมืองอ่ะ ใช่ป่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าพระองค์อยากจะสอนเราเป็น เป็นธรรมะก็ได้ว่าเอ๊ะ ถึงเราจะเป็นลูกพระราชาแต่เราก็ไม่ยึดติดกับ อะไร ฮะ
ความสบาย
สบาย
เออ ใช่ไม่ยึดติดกับอำนาจครับ แสดงให้เห็นว่าพระองค์นั้นสามารถที่จะสละความ สุขได้ หลังจากประสูติแล้วพระองค์เดินได้กี่ก้าว
เจ็ดเก้าครับ
กี่ก้าว
เจ็ดเก้า
เจ็ด
เจ็ดก้าว
มีดอกบัว
อ่ามีดอกบัวมารองรับด้วยพระองค์ประสูติ ออกจากพระครรภ์ตรงกับวัน วันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ออกออกจากพระครรภ์เรียกวันนี้เรียกว่าเขาเรียกว่าวัน อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าวันอะไรวิอะไร
วิสาขบูชา
เออประสูติได้สามวันอสิตดาบสมาเยี่ยมอ่าอสิตดาบสเป็นเป็นอะไร
อาจารย์
เป็นอาจารย์ของ พระเจ้าสุโธทนะ อสิตดาบสนะครับเมื่อมาเจอปุ๊บเห็นลักษณะของพระพุทธเจ้าก็คือดูลักษณะ
แขนยาวเท่าเข่า
ต่างๆก็เรียกว่าลักษณะของมหาบุรุษครบตามตำรา ปุ๊บรู้ทันทีว่า เด็กคนนี้เกิดมา ถ้า แกก็เลยพูดเป็นสองในว่าหนึ่ง
ถ้าทำ
ถ้าอยู่ครองฆราวาสก็คือเป็นเป็นอะไรเป็น
เป็นพระราชา
เป็นคนทั่วไปก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็คือเป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่ เราจะดูตรง
ไม่เว้นเลย
ตรงที่เรา เรียนใช่ไหมเราเรียนถึงนี้เราก็ดูตรงนี้เราดูไปเรื่อยๆ
ลูกก็ต้องแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นอีก เราจะขอกลับเป็นครั้งที่สอง
เป็นครั้งที่อะไร พ่อกราบลูกเป็นครั้งที่ ที่สองพระเจ้าสุโธทนะกราบลูกชายเป็นครั้งที่ ที่สอง นะ อ้าวเดี๋ยวพระอาจารย์จะ
ขณะนั้นเป็นเวลาบ่าย
หยุด แค่ตรงนี้นะ
เงาต้นไม้ทั้งหลายเบี่ยงเบนตามแสงแดด
เพราะวันนี้เราเรียนถึงตรงตรงไหน
แต่เงาของ
ก็ตอนเรียนรหัสพระพุทธเจ้า ก็พอพระอาจารย์ให้ดูคลิปก็จะเป็น เหมือนรายการรายการหนึ่งซึ่งรายการชื่อว่าตามรอยพระพุทธเจ้า ก็ พอดูไปเขาก็จะ อยากรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของพระพุทธเจ้าว่าหลายคนที่ไม่เชื่อ ว่ามีจริงไหม เขาได้ไปที่สวนลุมพินีวันตรงที่พระพุทธเจ้าประสูติ แล้วตรงนั้นก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์กบ ตรงที่พระพุทธเจ้าเกิด
เณรได้รู้ว่าพ่อของเจ้าชายสิทธัตถะชื่อ สุนโธทนะแม่ชื่อพระมหา สิริมายา แล้วก็ เณรได้รู้ว่า เจ้าชายเจ้าชายสิทธัตถะคือเทวดาอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นดุสิต แล้วก็ ร่างกายก็เหี่ยวอยู่ข้างบนก็เลย ลงมาอยู่ในครรภ์ของ พระพระมเหสี
ได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าประสูติตอนวันพฤหัสครับและ เอ้ยไม่ใช่ครับมาอยู่ในท้องตอนวันพฤหัสและประสูติตอนวันศุกร์ครับ
หลังจากเคร่งครัดกับการเรียนธรรมะบรรยายมาตลอดทั้งวัน ดูเหมือนว่าตอนนี้สามเณรก็จะกระตือรือร้นที่จะเรียนปั้นดิน เพื่อสร้างสรรค์ผลงานศิลปะผ่านการปั้นต่อจากเมื่อวาน กับคุณครูนายดีช่างหม้อกันต่ออีกแล้วครับ และดูเหมือนว่าวันนี้สามเณร
มีเวลา
ก็ยังคงมีคำถามมากมายให้คุณครูได้ช่วยไขคำตอบครับ
งั้นเราจะจำกัดเวลาให้สองชั่วโมงให้เสร็จให้ได้ วันนี้เราจะทำเพียงหนึ่งชิ้น ทายสิ
สัตว์หกขา คนครับ พระอาจารย์เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตครับ พระอาจารย์บอก
มีชีวิต
อ่าเป็นคน
อ่าเป็นคนเกือบถูก
อ้าวเห็นไหม เป็นมนุษย์ มนุษย์เฮ้ย
เอาก็เกือบถูกนั่นแหละ
หุ่นยนต์
เอาก็เกือบถูกอีกนั่นแหละ
เป็นเน
เป็นเณรถูกต้อง
โอ้ปั้น
<laughs> รับไปเลยหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านก็คือหนึ่งล้านอ่ะ
อยากปั้น
หนึ่งล้าน
อยากปั้นมนุษย์ต่าง
คหาปณะความดีใจ
พระอาจารย์แต่เอ้ยอาจารย์แต่ผมยังปั้นไม่ได้เลยเพราะผมต้องติดพลาสเตอร์ที่แขนผมก่อน
อ้าวไม่มีปัญหาหรอก อ้าวรูปเณรเป็นยังไงก็สมมุติว่าเป็นคล้ายๆอย่างนี้แหละ
เราครูดีๆ แล้วต้องทำตัวใหญ่ปะ
เราต้องทำเป็นพลักขิก
ไม่ไม่ต้องทำตัวใหญ่เหมือนของคุณครูครับ
เราต้องทำพลักขิก
ทำทำเป็นตัวเล็กๆขนาดตุ๊กตาเหรอ
ครับ อ่ะ
แวง
ในตอนแรกขอให้เณรทำตามครูในดีก่อนแล้วก็พอตอนกลางเณรก็จะเริ่มคิดว่าเณรจะทำอะไรจนกระทั่งตอนจบก็จะเป็นจินตนาการของเณรโดยสมบูรณ์อ้าวเปิดถุงดินขอรับ
เปิดแล้ว
ทำคล้ายๆเหมือนบาทเมื่อวานขั้นตอนแรกของการทำบาทเมื่อวานทำอย่างไร ผิด
นี่ตัวไดโนเสาร์ใครเนี่ย
บรรลุเป็นแบน
ทำเป็นแบนๆแล้วก็ทุบให้มันเป็น
อ่าถูกต้องทำไข่ดาว
ทำเป็นรูป
ครูนายดีขอดูดินหน่อยว่าเท่าไหน